เดี๋ยวขออนุญาต
อ่ะรอฟังข่าวดี
ก็ ถามถึงเรื่องพี่แสตมป์นิดนึงค่ะ
ครับ
ให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
อ่า ทางผมเองในในฐานะเป็นเพื่อนกัน ผมเป็นเพื่อนกับแสตมป์มาตั้งแต่วันแรกๆเลยตั้งแต่วันแรกอัลบั้มแรกๆของผมแสตมป์ก็เป็นคนมาช่วยอัดคอรัสแสตมป์เป็นคนที่เก่งมีความสามารถเรื่องแต่งเพลงทุกอย่างมากครับผมในฐานะเพื่อนผมก็ อ่าผมให้กำลังใจเขาครับ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงรอให้ทุกอย่างมันมันคลี่คลายแล้วเดี๋ยวเขาพร้อมผมคิดว่าเขาคงมาตอบคำถามแล้วก็กลับมาด้วยตัวเขาเองครับรอถามเขาผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้เขาครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเหมือนเขาแบบอยากออกจากวงการไปเลยครับพี่พี่
อ่าไม่ไม่ได้คุยกันเยอะขนาดนั้นครับผมแค่อ่าส่งมาบอกว่า เราเราเป็นห่วงเป็นห่วงนายนะแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมผมคิดว่า เขาเข้มแข็งแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเมื่อเขาพร้อมเขาก็จะกลับมาครับ
อย่างอย่างพอพี่จิ๊บมาพูดถึงเรื่องของการแบบอยากจะออกจากวงการกับพี่แสตมป์ที่เขาออกมาพูดนะคะหลายคนก็รู้สึกว่าเป็นห่วงว่าแบบหรือว่าพี่เขาอาจจะเครียดมากไหมหรือว่ายังไง
ผมว่าเราต้องให้เวลาเขาอะครับเรื่องนี้ผมว่าต้องให้เวลาเขาผมคิดว่ามันก็ หลายๆอย่างอะนะพอเราพอเราพอเราเจออะไรแรกๆมันก็ต้องใช้เวลาในการคิดในการไตร่ตรองครับมันเป็นการตัดสินใจของเขาเองผมคิดว่าอ่าเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนเข้มแข็งแล้วผมในฐานะเพื่อนศิลปินคนหนึ่งที่เห็นด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยผมผมเป็นกำลังใจให้เขาตลอด ผมคิดว่ารอวันเขาพร้อมเขาคงกลับมาแล้วก็มาตอบคำถามเรื่องต่างๆแล้วกลับมาอย่างอย่างแบบพร้อมแล้วรอถามเขาดีกว่าครับ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ